สวัสดีครับ อยู่กับผมเรเซอร์เบนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru นะครับ วันนี้ครับก็ เน้นๆหนึ่งคู่นะครับ ผมก็จะพาไปดูครับ เป็นฟุตบอลรอบเพลย์ออฟนะครับของลีกวันเพื่อที่จะขึ้นสู่ The Championship นะครับ ก็เป็นเลกที่สองนะครับ เป็นคู่ระหว่างอ่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับก็เจอกับซันเดอร์แลนด์ครับเตะกันที่ฮิลส์โบโลนะครับเกมแรกเนี่ยที่สเตเดียมออฟไรท์เนี่ยนั่นของซันเดอร์แลนด์เนี่ยชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าเกมนี้มาเล่นที่บ้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะฮะยังไงมารอลุ้นทีมคนไทยของเรากันนะครับผมก็ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยดีกว่านะครับก็ถือว่าทำผลงานเกือบๆได้ขึ้นแบบอัตโนมัติและแต่สุดท้ายไม่ได้ไป ก็ถือว่าต้องมาเพลย์ออฟกันต่อไปนะครับผมดาร์เรนมัวร์ครับเป็นผู้จัดการทีมครับสำหรับทีมทีมนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยสำหรับทางของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับผมเชื่อว่าพอเชฟเวนส์เนี่ยมาเล่นที่ฮิลส์โบโลครับซึ่งถือว่าเป็นต้องบอกว่ายังไงอ่ะเป็นถิ่นในเย้าในบ้านของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าเชฟเวนส์เดย์เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับส่วนผลงานนะครับที่ที่เจอกันมาก่อนหน้านี้ครับ head to head ที่เจอกันมาก่อนที่จะเพลย์ออฟนะครับสองนัดในลีกเนี่ยทางด้านซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านชนะมา ห้าศูนย์ ครับแล้วก็บ้านของเชฟเวนส์เนี่ยเชฟเวนส์ชนะมา สามศูนย์ เรียกได้ว่าทีใครทีมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมารอดูครับว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อเว้ยผมยังเชื่อว่าเชฟเวนส์นกเขาแมนทีมนี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะได้เฉือนชนะไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์และก็สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ผมว่า เชฟเวนส์เดย์ชนะครับ
สวัสดีชาว StepGuru ทุกคนครับ กลับมาเจอกับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนในที่เด็ดเหม่งจ๋าย วันนี้จะพาทุกคนไปตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลชายซีเกมนะครับ รอบแรกเป็นรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม บี นะครับ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะ โดยที่ทีมชาติไทยนะครับออกสตาร์ทนัดแรกมาด้วยความพ่ายแพ้ แต่ถือว่าโชคร้ายนะ เนื่องจากเหลือตัวผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่นาทีแรกนะครับหลังจากที่โจนาธานเข็มดีโดนใบแดงไล่ออกเพราะว่าไปทำฟาวล์เป็นตัวสุดท้าย ทำให้ต้องลุ้นว่าเกมนี้ใครจะได้ลงสนามแทนนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เหลือก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมนำทัพมาโดยนักเตะอายุเกินนะครับ ทั้งกวินธรรมสัจจานันท์นะ วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญ วีรเทพป้อมพันธ์ แล้วก็เอกคณิตปัญญานะครับ ส่วนทางฝั่งทีมชาติสิงคโปร์เปิดหัวมานัดแรกด้วยการเสมอกับทีมชาติลาวไปแบบสุดมันนะครับ สองประตูต่อสอง ทั้งๆที่เป็นฝ่ายโดนนำไปก่อน สอง ลูกเนี่ยนะซึ่งคาดว่าเกมนี้เตรียมส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามตามเดิมนะครับ นำมาโดยเกนเคเวที่ยิงประตูได้ในเกมแรก รวมไปถึงนิกกี้เมวินซิงนะครับที่ค้าแข้งอยู่กับอาเบเลสนิงาตะในญี่ปุ่นนะ เกมนี้ไทยต้องเดินหน้าบุกเข้าใส่ตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ถ้าหากว่าจะหวังเข้ารอบรองชนะเลิศนะจำเป็นต้องชนะสถานเดียวนะครับ ในขณะที่สิงคโปร์เองก็ต้องการชนะเช่นกัน เพราะเสมอมาในนัดแรก แต่การเจอไทยคงไม่ง่ายนะครับ น่าจะโดนบุกแบบยับยับ มีโอกาสเหลือเกินที่ทีมชาติไทยจะไล่ถล่มเพื่อเอาสามคะแนนมาได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นทีเด็ดเหม่งจ๋ายในวันนี้ยังมองว่าทีมชาติไทยจะได้สามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว StepGuru ทุกคนด้วยนะครับเอาละครับโคตรทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง โรม่าไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างฟิออเรนติน่านะครับสำหรับสถานการณ์นะครับของทั้งสองทีมนี้ก็ยังคงต้องการสามแต้มนะครับในการลุ้นไปยูโรปาลีกครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านนับผลงานช่วงหลังทีมอย่างฟิออนะครับสี่เกมหลังสุดแพ้รวดมาส่วนทีมอย่างโรม่านะครับโมเมนตัมนี่กำลังดีสุดๆไปเลยครับเล่นในเกมเซเรียนะครับสิบสี่นัดหลังสุดพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนั่นก็คือเกมที่แพ้กับอินเตอร์มิลานนะครับโดยรวมก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากมากครับในช่วงนี้ดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างโรม่าไปได้เลยครับบุกไปเยือนฟิออในค่ำคืนวันนี้เชื่อพวกเขาจะบุกไปเก็บสามแต้มได้ครับเชียร์โรม่าไปเลยครับเอาละครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ StepGuru ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมฝนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ